อันนี้น่าจะกำลังไอเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังทำอะไรครับ สัมมาเลเทเมา
กำลัง stream ใช่เปล่า
กำลังทำอะไรครับทำมาเลเทเมา
ใช่เราไม่สวยปะทำไมแบบมีแต่คนปัดอ่ะ
สวยนะ แต่โอ้ยไม่แปลกหรอกไม่มีคนสอนก็แปลกหรอกไอ้หนุ่มนั่นยืนจ้องคาเหม็นนะ
อันนี้เพื่อนนี้เพื่อนนี้เพื่อน
เอ้ยรู้ได้ไง
เพื่อนเราหล่อปะเพื่อนเราหล่อปะ
เฮ้ย รอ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 กับผมอีกรอกับผมเยอะเลย
ใช่หรอ
โอ้โหแล้วแบบเราสวยปะสองคนอ่ะ
อุ้ยน่ารักถ้าอยู่ข้างๆนี้จุ๊บทุกวันเลย
งั้นทายดูว่าคนไหนแก่กว่าแค่นั้น
คนไหนแก่กว่ากัน
ผมว่าเสื้อดำอ่ะ
อุ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
อันนี้มันวัยรุ่นอยู่เลยเนี่ยวัยรุ่นอยู่เลยเนี่ยไม่ใช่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 ดูการแต่งตัวแล้วก็แบบย้อมสีเนี่ยเพราะแบบ
อ๋อ อันนี้วัยรุ่น อันนี้ป้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คิดว่าเราอยู่เท่าไหร่
น่าจะ20เอง
เราเนี้ย
19
เฮ้ยก็เกือบถูก
เรา21เรา21
อ๋อผม20นะพี่เอาเป็นพี่นะพี่ผม
อ๋อเป็นน้องเป็นน้องเป็นน้องเราคิดว่าคนนี้อายุเท่าไหร่
อยู่ไหนอยู่ไหน
อันนี้20 20
อย่าพาแก่
17 17
อยู่มไหนอยู่ม
เฮ้ยนี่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 รุ่นใหญ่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 
เอ้ยเด็กกว่าเราอีกเด็กกว่าคนนี้ด้วย
เด็กเด็กสุดแล้วเด็กสุดแล้ว
เด็กสุดเด็กสุด
ใหญ่นะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
กายกายอย่า
อุ้ยแต่
อันนี้เธออยู่ที่ไหนเธออยู่มอะไรอ่ะ
ราชภัฏราชภัฏครับ
ราชภัฏไหนอ่ะ
มหาสารคามอ่ะ
ใส่เลยวะ
แล้วเราอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในใจผมก็ได้นะเอ้ยผมว่าเอ้ยมเกษตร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 
เฮ้ยเก่ง
ขอเสื้อ
ได้ครับ
แล้วเธอโสดเปล่า
เราเรียนคณะอะไร
โสดครับโสดครับผมเอ็งให้
เราก็โสด
เอ็งว่าผมเรียนคณะอะไรนะผมเนี่ย
ครุศาสตร์
วิทย์วะ
รัฐศาสตร์
เฮ้ยรู้เลยเหรอรัฐศาสตร์อ่ะ
ก็มมสองมันก็เด่นรัฐศาสตร์ปะ
ไม่ผม
แล้วเราอะแล้วเราอะ
ผมเรียนราชภัฏมหาสารคามครับราชภัฏครับ
แล้วเราอ่ะแล้วเราเรียนอะไร
ครูเอ้ยวิทย์บาแล้วกันวิทย์บาวิทย์บาเอ็งถ่ายวิทย์บาผมตอนแรกอ่ะแล้วมีในวิทย์บา
econ econ
economic economic
เอ้ยไอ้นี่มันหล่อจริงนะเว้ยอันนี้หล่อจริง
ไหน
อุ้ยกระบ้า
เฮ้ยเราโสดนะเราโสด
แต่หัวแดงไม่โสดครับหัวเนี้ยไม่โสดหรอ
อันนี้โสดมีแฟน
โอ้
ไม่มีแฟน
ถ้ามีแฟนอาจจะยังก่อนเลย
โสดโสดแลกไลน์
โอ้ยไลน์อาจจะยังก่อนเอ้ยจริงๆผมไม่ค่อย add ไลน์ใครนะผมเคย add ไลน์แล้วแม่งลบไม่ได้ดิลบไม่ออกอ่ะเลยไม่
แต่เราโสดแบบโสด
add ดีกว่า
ใช่หรอ
เราโสดสนิทนะ
เฮ้ยถ้าโสดสนิทก็จีบได้อย่างเงี้ย
ฟ้า มันใส่ตามมันที่ทำไมใส่
ใช่
โอเคบ๊ายบาย
มันไม่มีคอน contact หรอครับอย่างเงี้ย
ใช่
แย่จัง
เอาปะล่ะ
ถ้าโสด
เอาเปล่าเอาเปล่า
ได้นะ ถ้าโสดได้นะอันนี้ช่องผมนะมีหมดอะมีหมดอะ
เอาดิเอาดิเดี๋ยวเราให้
ฟอร์มาก็ได้นะมีหมดอ่ะ
เดี๋ยวเราให้เดี๋ยวเราให้เอาเปล่า
ได้เอามาแต่อย่า add ไลน์มาพอ อย่า add ไลน์มาพออย่างเดียวอย่า add ไลน์มาพอ
ได้เราไม่ add อยู่แล้วเราแบบเรา clean clean
ขอหน่อยครับ
เอาฟ้าไป
clean clean เขาว่า อะไรอะลุกไปไหน
ทำอะไรอ่ะ
ไม่มีแบตหมดอะ
ก็คนเขา stream อยู่ไงสวัสดีทุกคน เราชื่ออะไรเนี่ยวะ
แต่แกมีแฟนนะ
เรายังไม่มีแฟน
เราไม่มีแฟนเราไม่เห็นหรอก
ไอ้ยจริงๆแฟนไม่เห็นก็จริงไม่จริงๆอันนี้พูดจริงพูดจริงๆไม่เห็นหรอก
แต่เราไม่มีแฟนนะเราโสดเราโสดเราโสดนะทุกคน
แล้วมี
ชื่อโดนัทนะ มีสิไม่มีก็ตาย
โดนัทยังมีรู้แล้วเองมีใจปะ
มีใจให้แกอ่ะ
เอ้ยสุดหล่อเป็นอะไรเนี่ยสุดหล่อแฟนเองปะเนี่ยแฟนเองปะเนี่ยแฟนเองปะเนี่ยแฟนเองปะ
ฮะ
แฟนเองปะเนี่ยเนี่ยใส่หมวกนะแฟนเอง
เขาพูดอะไร
เขาบอกว่าใช่แฟนเองปะ
อันเนี้ยแฟนสุดหล่อ
ชัดเจน
หล่ออะไรวะ
ชัดเจน
มึงไง
ไม่โสด
อุ้ย
เราโสดกันทั้งกลุ่ม
ได้โสดหมดเลย
ระวังคนข้างๆโกรธนะเองพูดอย่างเงี้ย
ก็โสดจริงคนข้างๆก็โสดใช่ปะ
ใช่โสดทุกคน
เหงามากเหงามาก
กายมึงกาย
เราไม่มีใครคุยด้วยเลยเว้ยไม่รู้ว่าเพราะอะไร
อันนี้ add ไลน์ได้นะ
โอ้โห
มึงจ่าบ้ากูเล่นไอจี
ไอจี
เหนื่อยไหมไม่เป็นไร
ไลน์อย่าเลย
เอาเป้าเอาไอจีเราเป้าเอาไอจีเราเป้า
ถ้าไลน์ขอเป็นติดต่องานเอาละกัน แต่ถ้าแบบว่าไอจีไอจีได้แต่ถ้าเป็น
ไม่เล่นไลน์
ไม่เล่นไลน์ไม่เล่นไลน์
เป็นคน เป็นคนชัดเจน
ไม่คือไม่เรียกว่าอะไรไม่ได้ไลน์เนี่ยไม่จริง เพราะว่าเองเรียนเองก็ต้องเล่นเองก็ต้องเล่นไลน์อยู่แล้วเรียนอ่ะอันนี้ไม่จริง
ก็ใช่แต่แบบ
เราเล่นไลน์แต่ว่าเราไม่ให้ไลน์เราแบบเราเปิดเผย
ไลน์เขาไว้ติดต่องานใครเขาจะให้ contact ไลน์
เอ อใช่
ต้องเป็นคนยังไงอ่ะ
ต้องดูไลฟ์สไตล์
ต้องเป็นคนยังไงอ่ะเออ
ไม่ได้บอกว่ากูจะให้ไลน์ทุกคนหยุดเดี๋ยวโดนเดี๋ยวกูโดนดราม่าหยุดเดี๋ยวกูโดนดราม่าหยุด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 ไอ้เหี้ยสารคามก็แค่นี้นะเว้ย
เอ้ยเองเป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะ
ถ้าเป็นคนจังหวัดขอนแก่น
โอ้โหขอนแก่น
แล้วเนี่ย
เอ้ย
เราเป็นคนชนเราเป็นคนชน
ขอนแก่นผมเคยได้ยินเรื่องหนึ่งมาอควาเรียมอ่ะจริง
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
มันมั่วอย่าไปเชื่อ
อควาเรียมขอนแก่นอ่ะอะไรตู้ปลาอะไรไม่รู้อ่ะเขาชอบเลี้ยงปลากันเหรอครับขอนแก่นอ่ะ
ไม่รู้เขาชอบตกปลา
ใช่ชอบเลี้ยงปลาปลานิลอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตู้ปลาผมได้ยินว่าตู้ปลาอควาเรียมอะไรไม่รู้อ่ะอควาเรียมขอนแก่นอ่ะถ้าแบบไม่รู้จักก็คือยังมาไม่ถึงครับว่าเขาว่าอย่างเงี้ย
ไม่รู้เรารู้จักแต่หอโหวตหอโหวตจังหวัดเหรอ
หอโหวต101ครับหอโหวต101
ให้ทายให้ทายตอนนี้เราอยู่ไหน เราเป็นเด็กดีนะเว้ย
อยู่หอ
อยู่ดีคอนโด
อยู่หอ
พิกัดลับดีคอนโด เอ้า
ไปหา
มันก็ไม่บอก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ reset reset reset
ได้
เอา
เราว่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ย
อ้าว
กูเองไม่ได้กระใจอะดิ
คือไม้กวาดข้างหลังเอาไว้ให้ใครกวาด
บ้านผมมันก็ต้องกวาดอยู่แล้วปะ
ทำไมไม่เก็บดีๆอ่ะ
อ่ะก็มันมีอ่ะพุ่งตรงลานมันจะมีจุดนี้จุดนี้จุดหนึ่งอันนี้คือที่ผมอยู่ก็คือมันจะเป็นลานจอดรถผมใช่ไหมตรงเนี้ย
กายขอแว่นหน่อยดิ
แล้วก็อีกตรงหนึ่งก็คือ
กูก็อยากเป็นยังป้า
ตรงลุงผมอยู่เอ้ยตรง ไอ้ลุไอ้ตาผมอยู่อีกตรงหนึ่งแล้วก็หน้าบ้านมีอีกอันหนึ่งมีสี่อ่ะมีห้าอันอ่ะมีเยอะ ยิงเอาไว้ตรงไหนก็ได้ไม่ติด
ไม่พูดใหม่ได้ป้าเมื่อกี้ไม่ได้ฟังอ่ะ
โอ้ยใจร้ายมากแต่ว่าเราฟังไม่เป็นไรแต่ว่าทุกคนคะสวัสดีค่ะเราชื่อโดนัทนะเราโสด
ไม่จริงมีเยอะมาก
ไอ
ไอ
คือหน้าห้องน้ำก็มีอันหนึ่งอันนี้ก็มีอันหนึ่งอันเยอะแล้วบ้านมันกว้างไงมันมีเยอะ
จีเรานะคะ เธอฟังเราก่อน
เอาพูดอธิบายให้เขาฟังไงเขาไม่ได้ฟังเมื่อกี้นะ
สวัสดีเราชื่อโดนัทเอาเลย
อ๋อ โอเคสวัสดีเราชื่อโดนัทนะทุกคนเราโสดนะไอจีเรานะ _dxntp นะฟอร์มาได้
พี่พิมพ์มาเลยพิมพ์มาเดี๋ยวค่าฟอให้เดี๋ยวค่าฟอให้เลยพิมพ์ให้ค่าดิ
ค่ะ จริงเหรอ
เดี๋ยวค่าฟอให้แต่แกอย่าไม่ได้กับใจข้าพอนะ
พิมพ์ไงอะพิมพ์ ไม่เป็นอะ
ไม่มันพิมพ์อย่าเพิ่ง
แต่แกอย่าได้กับใจกับข้าพอนะ
มันพิมพ์ไงวะ
มันพิมพ์ไม่ได้อะแก
แกก็มาพิมพ์ที่บ้านข้าก็ได้นะเผื่อพิมพ์ได้
ก็มันพิมพ์ไม่ได้จริงมันกดได้แต่ไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้อุ๊ยเอาละ
มันกดได้แต่อีโมจิอะ
พิมพ์ พิมพ์ได้พิมพ์ได้พิมพ์ได้ดูดีๆดูดี
พิมพ์ไม่ได้มันอยู่ใน iPad ไง
มันพิมพ์ไม่ได้ มันอยู่ในแผ่นมันพิมพ์ไม่ได้แกก็พิมพ์ให้เราดิ
พิมพ์ได้พิมพ์ได้ไม่มันจะมีไอ จะเป็นแบบข้างล่างข้างล่างขวา
มันพิมพ์ไม่ได้ค่ะ
มันจะเขียนว่าไว้
มันไม่มีมันมีแต่อีโมจ
มันิมีแต่ถัดไปกับหยุดอ่ะ
มันมีอีโมจิใช่ไหมมันจะมีเขียนคำว่าภาษาเห็นว่าภาษาเป็นภาษา
<laughs>
เห็นไหม
ภาษา
ไม่มี
ไม่มี
ใช่เหรอ
อ๋อเจอแล้ว
อ๋อเออว่ะมันเป็นเรียนไว เปลี่ยนภาษาดิ
ผมบอกแล้วมันมีแต่เองไม่มีใจไงล่ะรู้แล้วรู้แล้ว
เป็นภาษาตรงไหนอ่ะ เฮ้ยเรามีใจนะเว้ยเราโสด
มีใจให้ข้าปะล่ะเออแล้วสเปคเองเป็นแบบไหนเนี่ยสเปคเองเป็นแบบไหนอะ
แบบเองอะแบบเองอะ
อ้าว อันนี้จะเป็นที่โสดล็อกวงเหรอ
ฮะ
อันนี้โสดแบบโสดแบบไหนนี่ขออนุญาตส่องนะครับ
โสดแบบโสดซิงชิงกระเปียว
โอ๊ยไอ้เหี้ยมันเห็นกันตรงนู้นดีกว่าปรับมุม
อือ เอ้ยแกรู้จักคนนี้ด้วยเหรอ
ปรับไม่ได้มัน
ใครอะ
ลาต้าลาต้า
ลาต้าใคร
อ่ะคนที่ฟอร์ร่วมกับข้าเองไปดูดิลาตา
ลาตาเหรอ
เออลาตา
รู้จักก็ลาตาก็เป็นเพื่อนเรา
คณะเดียวกันปะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
คณะเดียวกันแต่คนละภาค
ว่าแล้วว่าแล้วว่า
แสดงว่าเจอแล้วแน่
ผมเจอเมื่อเดือน
แสดงว่าเจอลาตามาแล้วเหรอ
ที่แล้วเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วเอง
เจอลาตามาเดือนที่แล้วเหรอ
ถ่าย ถ่าย ให้ลาตาดูดิลาตาลาตีป้าที่เป็นแฝดปะ
แล้วไม่ใช่ดิ
ที่เป็นแฝดปะ
ลาตาพร ฟอน รักษาสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ก็ใช่มีฝาแฝดนะ
อ๋อเหรอไม่รู้ที่ผมไม่รู้ผมไม่ได้ถามเขาขนาดนั้น คือผมเจอในแอปที่เขาบอกว่าขอ
อ๋อ
contact ผมหน่อยผมก็ได้อยู่แล้ว
อ๋ อ พี่โทรศัพท์ให้หน่อย พี่โทรศัพท์ให้หน่อยดิ
แฟนปะเนี่ยแฟนปะแฟนปะ ไอ้หนุ่ม
แกฟอลเรามาเหรอ
ไอ้หนุ่มแฟนปะ
อันนี้เพื่อนเพื่อนทั้งกลุ่มเลย
แต่คนนั้นแต่
เราโสดเราโสด
คนนี้มีแฟนใช่ปะ
โสด โสดหมด
แต่คนนี้แต่เองมีแฟนใช่ปะ
มีแฟนมีแฟนบ้าง
เราโสด
โคตรไม่น่าเชื่อ โคตรไม่น่าเชื่อ
เอา ก็ของจริง
เชื่อเถอะ
จริง
ก็นี่ไงลตามีฝาแฝดชื่อว่าตี
ไหนขอดูดิ ไหนขอดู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 ไหนแล้วตาคนเดียวกันปะ
ฮะ
เออคนนี้แหละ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 
ไหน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 
ก็เพื่อนอ่ะก็เพื่อนภาคเรา999เพื่อนกลุ่มรู้จักด้วยไปเที่ยวกันบ่อย
<laughs> อ๋อแล้วมีใจปะ
เธอเจอในนี้หรอ
เคยเจอในนี้เคยเจอในนี้
มี เราก็มีใจ
อ๋อ ไม่ไม่เพราะว่าเขาขอ contact ผมตลอดเลยคือผมอะชอบแต่ผมอะชอบไม่ใช่ แต่ผมอาจจะทิ้งเรียกว่าอะไรว่า YouTube ผมให้
อ๋อ
เอ้ยขอดูที่ stream หน่อยได้ปะ
ก็พิมพ์เนี่ยพิมพ์แต่คนดูน้อยอยู่เพราะมันเป็นแบบ newbie ผมก็บอกตลอดว่าผมเพิ่งทำ newbie
คำมันคือ
เราลงแล้วเธอลงในไหนอ่ะ
ลงใน YouTube ครับแต่อีกประมาณ4 วัน
อืมได้เดี๋ยวเราจะไปดู
ชื่อแอปอะไรนะมึงส่องส่องให้เขาดิ
ส่องไม่เป็นนะส่องให้หน่อย
เขาแปะคน
เอ้ยเมื่อวานแบบผมพูดแบบ
แต่เรา
พูดแล้วงุนหงิดตลอดเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็ไม่ช่วงแรกที่ผมทำใช่ไหมผมเล่นเกมมาโลแล้วแบบเขา
<laughs>
donate ไหมผมประมาณเอ้ยไม่ใช่ดิคือผมเจอเขาแบบอันนี้พูดได้เนาะ มีคนชาวูอ่ะ แล้วเขาบอกแล้วเขาพิมพ์มาบอกว่า
แกน่ารักอ่ะ
เฮ้ยฟังก่อนสิ แล้วเขาบอกว่าแบบแล้วเขาบอกว่าอุ้ย
โอเคโอเค
กายมาเต้นท่านี้หน่อย
ได้เจออะไรวะน่ะแล้วเขาเลยบอกว่าอุ้ยเจออะไรแปลกๆงั้นเอาไปก่อนละกัน500เขาพูดอย่างเงี้ยผมเลยโอ้ยเดี๋ยวผมเต้นให้เพลงหนึ่งเพราะแล้วอย่างผมเขียนได้ว่า300เต้นให้เพลงหนึ่งแต่นั้นเขาโดนมาได้500เลยเต้นให้เพลงหนึ่ง
อ๋อ
ไม่ได้เห็นแก่เงินนะ
แต่ว่าเธอหล่อนะ
เฮ้ย เป็นคนแบบ
เธอหล่อแป๊บเดียวแป๊บเดียวดังแน่นอนแกเธอเชื่อเรา
ฮะกระเทยเชื่อเราคืออะไรอ่ะ
แป๊บเดียวเธอก็แบบ ไม่บอกว่าเธอเชื่อเราแป๊บเดียวเธอก็ดังเธอหล่อ
แกก็มาคอย support ข้างๆข้าดิ
บ้า
กายเต้นท่าเขาดิเออว่าแต่แกชื่ออะไรนะ
เออ
ชื่อโปรเจกต์ครับ
ฮะ
โปรเจกต์
โปรเจกต์
โป
กายกายเต้นท่าโปรเจกต์ให้ดูหน่อย
เราชื่อโดนัทนะ
แล้วโดนัทมีรูเองมีใจปะ
มีใจให้เองอะ
กายเต้นท่านี้ให้ดูหน่อยกาย
เว้ยกลัวคนมาเล่นกับใจ
ให้ทาย
เราเองมีใจให้เราเปล่าเราเองมีใจให้เราเปล่า
เว้ย อยากมีเหมือนกันเลยมีเด ชอบเลยเนี่ย
ค่าชื่ออะไรค่าชื่ออะไร
แก
ไว้ก่อน
แกบอกชื่อแกด้วยเหรอ แกยังไม่เคยบอกชื่อ
ไม่ข้าให้เองทาย
ชื่อ
ชื่อเพื่อนเราอยู่บนท้องฟ้า
พิงค์ชื่อพิงค์ชื่อพิงค์ชื่อฟ้าเหรอ
หู
ชื่อเมฆ
แล้ว เอ็งเคยฟังนี้เอ็งเคยฟังเพลงนี้ปะ
เพลงอะไร
ฟ้าถ้ามีส่งมา ให
เออ้กูเบื่อแล้วเวลากูบอกว่ากูชื่อนี้มีแต่คนร้องเพลงนี้ให้กูฟังอ่ะ
เธอมีใจ อยากบอกสักคำเป็นลายฟ้า
มันเชย นี่แกรู้ป่าวว่าตอนนี้เรากำลังคุยกับแกอยู่ตรงเนี้ย
ดื้อดื้อ อู้น่ารักนะเนี่ย เออไม่ใช่โฟกัสผิดจุดโฟกัสผิดจุดอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเออระเบียงระเบียง
เอ้า
แกรู้ป่ะแกก็คือแบบอาจจะดังก็ได้นะคนตรงนู้นอาจจะถ่ายอยู่
ใช่
พอเราเปิดมาแล้วเราอยู่อย่างเงี้ย
เออน่ารักนะเนี่ยเออว่ะเห็นเห็นอยู่เอ้าโฟกัสผิดจุดอีกแล้วโทษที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 
เอาเหรอเอาเหรอเอาใหม่เฮ้ยไม่แกดูแกต้องดูห้องนู้นเอาใหม่เอาใหม่
นะ
อ้าวโดนัท
อ้าว ก็ให้โฟกัสไม่เหรอ
เออว่ะรถขาวอ่ะ รถขาวดีอะแต่เสื้อดำขาวกว่า
เออใช่ใช่ขาวเอาขาวเยอะอยู่
ใช่ใช่ โอเคเดี๋ยวแกไปเจอคนอื่นที่ดีกว่าเราเดี๋ยวแกก็ลืมเราเดี๋ยวเราจะไปแล้ว
<laughs> เฮ้ยผมไม่ลืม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 ผมจำผมเอาตรงๆกันที่ไม่ลืมเพราะว่าขนาดแบบ ผมแบบเป็นคนแบบตัดคลิปเองใช่ไหมผมก็ยังจำได้อยู่ทุกคนแค่นั้นเนี่ยเพราะบางคนแบบว่าไม่สะดวกออกคลิปผมก็ตัดออกให้
อ๋อ
แต่ต้องทักมาบอกในไอจีนะผมเพราะผมตอบทุกคนอยู่แล้ว
เราโสดนะแต่ว่า
มีแฟน
เออแฟนอยากเห็นนะ แต่ว่า
เราสะดวกเราสะดวกเราสะดวก
เออจะมีแฟนมีแฟนนะมีแฟน
เราสะดวกเธอเธอทักเราได้นะ โอเคเราสะดวกบ๊ายบาย
งั้นเจอกันนะครับผมมาละ
นะคะบ๊ายบาย
กล้า